วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ เอวัน Official นะคะ ไป หนองสองห้องภูเขียวค่ะ วัน วันพุธ วันพุธที่ยี่สิบสามนะคะ เวลานะคะ โอ้ย นี่ค่ะ สิบโมงห้าสิบสองนาที ออกเดินทางค่ะ ใครจะไป ดูหมอลำสาวน้อยด้วยกันบ้างนะคะ เมื่อเช้านี้ อัดคลิปโหลดคลิปลง ไว้ในคอม เพราะว่าทำโทรศัพท์ไม่ว่างนะคะ ก็เลยไม่มีคลิป อะไรเลยนะคะ ก็เลย นี่ค่ะ เตรียมเตรียมนะคะเนี่ย ตอนเย็น เวลาใส่หมวกนะพี่น้องยังสี่กับใครอยู่ แต่เวลาเงียนอันเฮิงเวทีไหมแบบ เวลาไปถ่ายกับน้องๆศิลปินน้องอุ๋งอิง หรือไม่ก็พวกพี่ออมแอมพวกศิลปินทั้งหลายแบบ พี่วัดศิวดลเงี้ยหมวกมันจะหล่น แม่ใหญ่ใหม่ก็เลยต้องมา เย็บนะคะ เพื่อจะเอาสาย เอาด้ายมาเย็บไปนำทางพี่น้อง เพื่อจะได้แบบ สะดวก เอาเอาสายรัดมารัดไว้ ไม่ให้มันหลุด เวลาเวลาเราไปเคาะไป ถ่ายรูปกับศิลปินหน้าฮ้าน ถือโอกาส เอาได้ได้กับเข็มติดติดขึ้นรถมานำ เฮ็ดบ่ทันพี่น้อง กินข้าวก็บ่แล้ว ฟ้าวกินกันนี่ วันนี้น้องอุ๋งอิงก็ไปถ่าย หมอลำไอดอลนะคะ กับพ่อโจไปแต่เช้าแล้ว บินเข้ากรุงเทพนะคะ ไปถ่ายทำรายการหมอลำไอดอล ก็รอลุ้นกันว่าน้องจะกลับมาทัน ช่วงไหนนะคะของของวันวันนี้นะคะที่ ภูเขียวชัยภูมินะคะ น้องสิมาทันบอ มาเซ็กซาวทันบองสิแม่ค่ะ บ้านนี่กะ ถ่าย เอ็ม วี สาวสำน้อยคอยฮัก มีแต่ชุดงามๆเนาะพี่น้อง มีแต่ชุดสวยๆ แล้วก็ วิวที่ไปถ่ายเนาะ หางเครื่อง ยกไปหมดเลยสาม เมื่อวานนี้สามรถบัสเลยไปถ่ายที่ วิววิวภูเขา สวยงาม อีหลาก็มีแต่ชุดงามๆ ชุดสีม่วงกับชุดสีเขียว สวยมากนะคะ เป็นลำเพลิน เพลงแรกของอีหลาน้อยอุ๋งอิงนะคะ แล้วก็ วันที่ยี่สิบแปดนะคะ พร้อมเชียร์พร้อม ปั่น ให้ติดหนึ่งมาแรง บรรยากาศเก่าๆจะมาแล้วพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศเก่าๆที่เราเคยแชร์ที่เราเคยฟังที่เราก็แชร์ลงกลุ่มดูเห็นไหม ให้ช่วยกันให้ติดหนึ่งมาแรงนะคะ เพลงลำเพลินเพลงแรกของลูกสาวปล่อยวันที่ยี่สิบแปด กับนี่ละค่ะเนี่ย สิมาเล่นใกล้ๆบ้านแม่ใหญ่ใหม่อยู่เพชรละครนี่ล่ะ สิบสิบกิโลห่างจากบ้านแม่ใหญ่ใหม่เจียววันสิบกิโล นะคะ โชคดีเลยสงสัย สิได้เป็นอัน สถานที่แรกที่อีหลายได้เนาะร้องเต็ม เต็มเพลง ขึ้นโชว์บนเวที บ้านเพชรละครค่ะ อำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์ ต้องเอาติดกับกระดาษเข็มมันถึงจะไม่หาย เพราะว่าเราจะได้รูดติดนะคะ นี่สาย เขาก็สีได้ สีฟ้ามันเป็นสายอันอื่นค่ะพี่น้อง แต่ก็เอามาใส่ อัน ใส่น้ำกันเอ้า บัดที่นี่ อันนี้มันไปใส่นอกบัดเนี่ย ตะขอตะขอหาย ตะขอหายไปได้เฮาบ่ต้องย่านเฮาก็มัดเอาเลย อยากตะขอมันอยากหายหลายอ่ะ เดี๋ยวของมึงก่อนพี่น้อง ได้บ่ได้บ่ไม่ไงไม่ สมได้บ่เนี่ย มีรู้อยู่ นี่ได้แล้ว ฝั่งนี้ได้แล้วค่ะ ฝั่งนี้ปรากฏว่า ไอ้ตะขอนั่นน่ะไม่รู้ไปไหน เราก็ร้อยมัดเลย หมวกเราเองทำเอง ใช้เองค่ะ เสียงอะไรที่รัก ลืมลืม โอเค ได้เรียบร้อยแล้ว ติด สีฟ้าอองตอง นี่ บ่มีหลุดแล้ววันนี้พี่น้อง ล็อกไว้แล้ว พอได้กันแดดได้น้อยนึง เรียบร้อยเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ